น้ำพริกกะปิเจกันนะคะ ตำพริก ขี้หนู แล้วก็พวกมะเขือ แล้วใส่กะปิกันนะคะ กะปิอันนี้นะคะ ย่างแล้ว ย่างกะปิแล้วก็มาตักใส่ครกตำกันนะคะ กะปิเจ ตำให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ลืมเปิดไฟทุกทีเลยค่ะ ลืมเปิดแฟลช นี่ก็ตำจนกะปิเป็นฟองแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ตัวที่จะแต่ง ตัวที่มะเขือที่จะแต่ง ส่วนหนึ่งตำให้ละเอียดไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็แค่บุบุ ให้เขาพอแตกกระเด็นหนีไปแล้วหนึ่ง จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ บีบมะนาว ใส่มะนาวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาล นี้จะเป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ เราไม่ทานน้ำตาลที่อะไรนะ เขาเรียกฟอกสี ก็คือน้ำตาลทรายนะ เดี๋ยวขอคลุกเคล้าหน่อยนะคะ มือเดียว <laughs> คลุกเคล้าน้ำตาล บีบมะนาวไปแล้วเนาะ เมื่อกี้ลองชิมแล้ว จะมีรสเค็มน้อย เมื่อมีรสเค็มน้อย เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ นี่นะคะ คลุกเคล้ากันแล้ว อยากเผ็ดมาก เพิ่มพริกแห้ง ขอเปรี้ยวอีกนิด เพิ่มมะนาว ทีนี้เราก็จะได้น้ำพริกกะปิเจที่แซ่บ เผ็ดแซ่บนะคะ อันนี้ก็จะกำลังพอดีนะ แต่ถ้าใครใส่กะปิเยอะก็คงต้องใช้น้ำต้มสุกผสม แต่อันนี้ก็แค่มะนาว น้ำมะนาว น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวเขาก็จะพอดี ข้นพอดีนะคะ แต่นี้ได้รสที่จัดจ้านอร่อยแล้วค่ะ ใส่จานก่อน ใส่ถ้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้น้ำพริกกะปิที่หน้าตาน่ารับประทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดผักกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะไปทอดผักก่อน มาค่ะ ใครชอบแบบเราตักข้าวด่วนๆเลยนะคะ มีเห็ดทอด ดอกอัญชันทอด ดอกแคทอด ใบมะกรูดทอด แล้วก็ ใบกะเพรานะคะ อยากทอดผักอะไรก็ใส่ไปนะคะ น้ำพริกกะปิเจของเราวันนี้นะคะ ก็จะมี ผักหวานฉาบน้ำมันนะคะ นี่จะเป็นผักหวานแล้วก็ชะอม มีพริกหวานแล้วก็ อันนี้เรียกอะไรนะ อยู่เฉยๆก็นึกชื่อไม่ออกแล้วก็อันนี้จะเป็นมะระยอดมะระขี้นกนะคะ นึกออกแล้วค่ะ ถั่วพูนะคะ ถั่วพูนะคะ ก็มีทั้งฉาบน้ำมันแล้วก็ทานสดๆ ลูกชายชอบทานสดๆ มะเขือสดๆของลูกชายนะคะ น้ำพริกกะปิเจค่ะ เดี๋ยวเราไปหม่ำกันนะคะ เห็ดทอดอร่อยมาก เห็ดนางฟ้านะคะ ทุกอย่างนี้เก็บมาจากหลังบ้านนะคะ แม้แต่มะเขือพวง ไม่ได้ปลูกเองนะคะ พริกมะเขือพวง ก็พี่สะใภ้ปลูกค่ะ ก็รวมถึงผักต่างๆนี้ด้วยนะคะ เปิดหม้อข้าวร้อนๆนะคะ มีทั้งข้าวกล้องแล้วก็ข้าวขาวนะ คุณแม่ชอบข้าวกล้อง คุณลูกชายชอบข้าวขาวค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เวลาหม่ำน้ำพริกกะปิเจกันแล้วนะคะ นะ แล้วก็ ผักทอด รวมถึง ผักฉาบน้ำมัน นะคะ แล้วก็ผักสด วันนี้จะชวนทาน ด้วยมือนะคะ นะก่อนอื่น จะทานมือเนาะ ก็ต้องเอามือชุบน้ำก่อนนะคะ วิธี ทานข้าวด้วยมือนะคะ นี่ ตักน้ำพริกใส่ หอมมากเลยค่ะ น้ำพริกกะปิเจหอมมากเลย งั้นจะจับข้าวแบบนี้นะคะ ข้าวร้อนมากเลยค่ะ นี่จะเป็นผักหวานนะคะ สมัยโบราณก็รับประทานแบบนี้ค่ะตอนสมัยโบราณสมัยเด็กๆทานข้าวกับแม่ก็ทานมือแบบนี้นะคะ น้ำพริกกะปิเจอร่อยนะคะตำง่ายๆเอง เนาะวิธีทำก็ลงไว้แล้ว คนที่รับประทานมือเป็นจะไม่มีข้าวติดมือนะคะ มือจะสะอาดแล้วก็ไม่ต้องจุ่มน้ำบ่อยด้วย พริกหวาน วิถีไทยนะคะ โตมากับ วัฒนธรรมแบบนี้ แต่โตขึ้นก็ไม่ได้รับประทานมือนะคะ เพียงแต่วันนี้คิดถึงแม่ แล้วก็ อยากจะทำคลิปนี้ออกมาก็เลย รับประทานมือนะคะ อร่อยมากค่ะ น้ำพริกเจนะคะ มันก็จะเป็นเห็ดทอด เห็ดนางฟ้าชุบแป้งทอด เวลารับประทานแล้วจะเหมือนรับประทานปลาหมึกย่างเลยนะคะ ทานเป็น จะไม่ติดมือนะคะ ก็ ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อ เป็นกำลังใจให้ ตู่ได้มีโอกาสทำคลิปใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ คลิป พวกนี้ก็อยากที่จะส่งเสริมคนที่ รับประทานอาหารเจนะคะ เพราะว่าการรับประทานอาหารเจนั้น ดีต่อ สุขภาพนะ ดีต่อสุขภาพของเราแล้วก็ ชีวิตของสัตว์ก็ไม่ต้องมาเจ็บปวดเพื่อเราด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ คนที่เริ่มทานเจนะ ตอนนี้ คนทานเจมากขึ้นเยอะขึ้นตลอดนะ มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้า อยากรู้สูตรอาหารก็ติดตาม ตู่ได้ที่เพจนะคะ จะมีเพจนางฟ้ากินเจนะคะ พิมพ์คำว่านางฟ้ากินเจนะคะ ก็จะมีสูตรอาหารอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ